การตามดูใจของตัวเองเนี่ยน่าสนใจมากใจที่ยังไม่ได้ฝึกมันก็ต้องคอยวิ่งไปตามนิสัยเคยชินที่ยังไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรมมันเต้นคึกคักไปตามเรื่องตามราวตามความขนองเพราะมันยังไม่เคยถูกฝึกดังนั้นจงฝึกจิตใจของตัวเองการปฏิบัติภาวนาในทางพุทธศาสนาก็คือการปฏิบัติเรื่องใจฝึกจิตฝึกใจของตัว ฝึกอบรมจิตของตัวเองนี่แหละเรื่องนี้สําคัญมากการฝึกใจเป็นหลักสําคัญพุทธศาสนาเป็นศาสนาของใจมันมีเท่านี้ผู้ที่ฝึกปฏิบัติทางจิตคือผู้ปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนาใจของเรานี่มันอยู่ในกรง ยิ่งกว่านั้นมันยังมีเสือที่กําลังอารวาสอยู่ในกรงนั้นด้วยใจที่มันเอาแต่ใจของเราเนี่ยถ้าหากมันไม่ได้อะไรตามที่มันต้องการแล้วมันก็อารวาสเราจะต้องอบรมใจด้วยการปฏิบัติภาวนาด้วยสมาธินี่แหละที่เราเรียกว่าการฝึกใจ ในเบื้องต้นของการฝึกปฏิบัติธรรมจะต้องมีศีลเป็นพื้นฐานหรือรากฐานศีลนี้เป็นสิ่งอบรมกายวาจาซึ่งบางทีก็จะเกิดการวุ่นวายขึ้นในใจเหมือนกันเมื่อเราพยายามจะบังคับใจไม่ให้ทำตามความอยากกินน้อยนอนน้อยพูดน้อยนิสัยความเคยชินอย่างลกลก ลดมันลงอย่ายอมตามความยากอย่ายอมตามความติดของตนหยุดเป็นทาตมันซะพยายามต่อสู้เอาชนะอวิชชาให้ได้ด้วยการบังคับตัวเองเสมอนี่เรียกว่าศีลเมื่อพยายามบังคับจิตของตัวเองนั้นจิตมันก็จะดิ้นรนต่อสู้มันจะรู้สึกถูกจำกัดถูกข่มขี่ เมื่อมันไม่ได้ทำตามที่มันอยากมันก็จะกระวนกระวายดิ้มร้ทีนี้เห็นทุกชัดละทุกเป็นข้อแรกของอริยสัจคนทั้งหลายพากันเกลียดกลัวกลัวทุกอยากหนีทุกไม่อยากให้มีทุกเลยความจริงทุกนี่แหละจะทำให้เราฉลาดขึ้นละ่ะทำให้เกิดปัญญาทำให้เรารู้จักพิจารณาทุก ทุกนั่นสิมันจะปิดหูปิดตาเรามันจะทําให้ไม่รู้จักกดไม่รู้จักทนความสุขความสบายทั้งหลายจะทําให้เราประมาทก,กิเลสสองตัวเนี่ยทุกเห็นได้ง่ายดังนั้นเราจึงต้องเอาทุกนี่แหละมาพิจารณาแล้วพยายามทําความดับทุกให้ได้แต่ก่อนจะปฏิบัติภาวนาก็ต้องรู้จักซะก่อนว่า ทุกคืออะไรตอนแรกเราจะต้องฝึกใจของเราอย่างนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นอย่างไรทําไปทําไปก่อนฉะนั้นเมื่อครูอาจารย์บอกให้ทําอย่างใดก็ทําตามไปก่อนแล้วก็จะค่อยมีความอดทนอดกลั้นขึ้นเองไม่ว่าจะเป็นอย่างไรให้อดทนอดกลั้นไว้ก่อนเพราะมันเป็นอย่างนั้น อย่างเช่นเมื่อเริ่มฝึกนั่งสมาธิเราก็ต้องการความสงบทีเดียวแต่ก็จะไม่ได้ความสงบเพราะมันยังไม่เคยทําสมาธิมาก่อนใจก็บอกว่าจะนั่งอย่างนี้แหละจนกว่าจะได้ความสงบแต่พอความสงบไม่เกิดก็เป็นถกุก็เลยลุกขึ้นวิ่งหนีเลยการปฏิบัติอย่างนี้ไม่เป็นการพัฒนาจิตแต่มันเป็นการทอดทิ้งจิต ไม่ควรจะปล่อยใจไปตามอารมณ์ควรที่จะฝึกฝนอบรมตนเองตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าขี้เกียจก็ช่างขยันก็ช่างให้ปฏิบัติตมันไปเรื่อยๆลองคิดดูสิทำอย่างนี้จะไม่ดีกว่าเลยการปล่อยใจตามอารมณ์นั้นจะไม่มีวันถึงธรรมของพระพุทธเจ้า